ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึง การที่เราจะเพิ่มออเดอร์ให้กับระบบของเรา ซึ่งตอนแรกเนี่ยเรามีระบบที่เป็น second order แล้วก็เขียนอยู่ในรูปของ normalized transfer function นะครับ ก็คือเพราะเราวิเคราะห์เราไม่แคร์ว่าสุดท้ายแล้วมันจะไปลู่เข้าสู่ค่าไหน เราวิเคราะห์ว่ามันจะเข้าไปถึงลู่เข้าลู่เร็วอะไรประมาณไหน ก็คือเราใช้ตัว normalize แล้วก็คูณด้วย input ที่เป็น step function คือ หนึ่ง ส่วน s นั่นเอง แต่คราวนี้ถ้าเราลอง add pole เข้าไปนะครับ ก็คือ เราใส่ pole เพิ่มเข้าไปในระบบ แล้วดูซิว่าเอฟเฟกของการใส่ pole เพิ่มมันคืออะไร โดยกำหนดให้ p ที่ใส่เพิ่มไปเนี่ยมา น้อยกว่าศูนย์เราจะใส่ p ที่ที่เสถียรเข้าไปให้มันน้อยกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นการใส่เข้าไปเราใส่ได้แค่เฉพาะตัวที่เป็นจำนวนจริงเท่านั้นเนาะเราก็เลยกลายเป็น pole ที่ ใส่ใส่ขึ้นมาเพิ่มมันจะกลายเป็น s ลบ p และถ้าต้องการให้มัน normalize จริงๆ ตรงนี้ต้องกลายเป็นลบ p ข้างบนด้วยนะครับ และที่เหลือก็จะเหมือนเดิมก็คือ หนึ่ง ส่วน s คูณด้วยโอเมก้า n กำลังสองส่วนด้วย s กำลังสองบวกด้วยสองเซตาโอเมก้า n s บวกด้วยโอเมก้า n กำลังสอง ด้วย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 ระดับแบบนี้ที่จริงแล้วไอ้ตัว p เนี่ยเราก็ไม่ต้องเขียนเป็น p ก็ได้ เราเขียนเป็นบวกด้วย หนึ่งส่วน tau ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกอันที่เป็นลบ p ก็จะเป็น หนึ่ง ส่วน tau หมด นะครับหรือแม้กระทั่งคูณ tau ทั้งเศษและส่วน ด้านบนเศษก็จะหายไปจะเป็น tau ตรงนี้แทนแล้วก็ตรงนี้ก็จะ ปลดล็อกเหลือหนึ่งนะครับเหลือหนึ่ง นี่ก็จะเป็น หนึ่ง แล้ว สุดท้ายแล้วมันจะได้อะไร สุดท้ายจริงๆก็คือเราทำการ partial fraction แล้วก็ลองมาดูว่าสุดท้ายผลผลผลเฉลยออกมา หรือว่าตัว ตัว response จริงๆจะหน้าตาออกมายังไง สุดท้ายมันจะได้ประมาณนี้ครับคือ หนึ่งบวกด้วย อันนี้น่าจะเป็น อะไรสักอย่าง e กำลัง ลบ t ส่วน tau นะครับ บวกด้วย อันนี้นะยาวเลย e กำลังลบเซตาโอเมก้า nt โคไซน์ของโอเมก้า n square root ของ หนึ่งลบเซตากำลัง สอง t บวกลบด้วยลบด้วย phi ซึ่งอย่างอ่าซึ่งก็เป็น solution ที่ประกอบไปด้วยส่วนของตัวที่เป็น underdamp อยู่แล้ว ส่วนที่เป็น input นะครับ แล้วก็ส่วนที่มันเพิ่มเข้ามาเป็นส่วนของ pole จริงๆ แล้วเรามาวิเคราะห์เนี่ยเราก็มาวิเคราะห์ว่าเทอมที่มันเพิ่งบวกเข้ามาเนี่ย มันมันกระทำอะไรกับระบบ แล้วมันมีค่ามากน้อยขนาดไหน เขาบอกว่าหลังจากห้า tau ไป ก็คือเวลาผ่านไปเนี่ย ไอตัวเนี้ย จะไม่ significant ก็คือมันจะไม่มีค่ามากเท่าไหร่ บางคนก็บอกว่าสี่ tau เหมือนกับ settling time อะไรเงี้ย บางคนก็บอกว่าห้า tau เลย เพราะหลังผ่านไปห้า tau แล้วไอตัว exponential ตรงเนี้ยมันก็จะลู่เข้าแบบไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า เฉพาะแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนาะ tau หนึ่งก็อาจจะได้ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ใช่ปะแล้วมันก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง ผ่านไปห้า tau เนี่ยก็คือแทบจะไม่มีค่าอะไรแล้ว ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจากไอ้ห้า tau เนี่ยเขาก็เลยบอกว่า ถ้า ถ้าถ้าหนึ่งส่วน tau ของตัวเนี้ย มากกว่า ห้า เท่าของเซตาโอเมก้า n ซึ่งเซตาโอเมก้า n เนี่ยเป็นของตัวนี้ เนาะมากกว่าก็แปลว่าไอเนี่ยมันจะลู่เข้าเร็วมากลู่เข้าเร็วจนกระทั่งแบบมันไม่เอฟเฟกอะไรกับระบบโดยรวมแล้วเพราะไอเนี่ย พฤติกรรมของไอตัว underdamp เนี่ย มันเยอะกว่าพฤติกรรมของไอตัวนี้ อันนี้พบมากในระบบที่เป็นระบบเครื่องกลกับระบบไฟฟ้าที่มันทำงานด้วยกัน แล้วหลายครั้งก็คือ pole ของระบบไฟฟ้าเนี่ยคือมันมี time constant ที่แบบ คือแบบ อ่า คือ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 น้อยกว่ามากๆ ใช่ไหมคือน้อยพอ time constant น้อยกว่ามากๆเนี่ยน้อยมากๆก็แปลว่าหนึ่งส่วน tau ก็จะมาก พอมากเสร็จปุ๊บก็แปลว่ามันจะไปอยู่มันมันไปอยู่ไกลมากแปลว่า pole ตำแหน่งของ pole จริงๆอ่ะมันไปอยู่โคตรไกลเลยเพราะ pole ไปอยู่โคตรไกลก็แปลว่า response มันปึ๊บแป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแทบจะไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นระบบที่เร็วมาก ระบบระบบที่มันเคลื่อนที่เร็วมาก กับระบบที่ระบบที่แบบโอ้โหช้าเหลือเกิน ระบบที่ช้าเหลือเกินอ่ะมันก็จะเห็นพฤติกรรมได้ชัดเจน ระบบที่เร็วมากๆแป๊บเดียวมันแทบจะไม่มีอะไรอยู่แล้ว มันโดนระบบที่ช้าจะจัดการแล้วก็เขาเรียกว่า dominate ทำให้ทำให้เด่นขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราก็สามารถ approximate ได้เลย แต่ว่าถ้า หนึ่ง ส่วน tau เนี่ยน้อยกว่าห้าเซตาโอเมก้า n เราก็จะ approximate หรือประมาณประมาณไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำว่าประมาณหมายความว่าไง ถ้า tau ถ้าสมมติตัว pole ตัวเนี้ยมันไปอยู่เกิน ห้า เท่าของของเซตาโอเมก้า n นะก็คือส่วนที่เป็น real part นะครับ เราก็สามารถที่จะตัดตรงนี้ออกไปได้เลย ในการประมาณแล้วก็บอกว่าทั้งระบบที่ add pole มาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือใช้ second order ประมาณเหมือนเดิมได้ กล่าวตรงนี้อาจจะมองภาพไม่ชัด ต้องวาดภาพให้ดู กล่าวคือถ้าเรามี pole อยู่ สอง อันที่เป็น dominant pole เนี่ย pole ที่เด่นชัดๆมีอยู่ สอง อันนะครับ เราหาว่าตรงที่เป็น real part เนี่ยไอ้ลบ theta omega n เนี่ยอยู่ตรงไหน นะครับ แล้วเราดูว่า pole ที่เราใส่เข้ามาใหม่เนี่ยมันเกิน ห้า เท่าของไอ้ตัวนี้หรือเปล่า ถ้ามันเกิน ห้า เท่าอ่ะ ก็แปลว่าไม่ไม่ได้เอฟเฟกอะไร ถ้ามันน้อยกว่า ห้า เท่าแปลว่ามันอ่ะมา affect pole สองตัวนี้แล้วทำให้ response ออกมาไม่สามารถถูกจะไม่สามารถที่จะ ignore หรือว่าตัดตัวนี้ออกไปได้ แต่แล้วถ้ามันไกลมากๆเกิน ห้า เท่าอย่างเงี้ย เราก็ตัดออกไปได้เลยถือว่าผมไม่เอฟเฟกแล้ว เพราะมันเพราะมันไม่ค่อยเกี่ยวอะไร ใช่ไหมครับ อันเนี้ยเราก็นี่ก็คือวิธีการที่เราว่าเราสามารถ approximate หรือตัด pole เข้าไปได้เลย ถ้า pole มันไม่ได้มาเอฟเฟกกับตัวระบบมากนะเราต้องดูก่อนว่า pair ตรงที่เป็น second order pair หรือที่เป็นคู่เนี่ย มันมี ตรงที่เป็นจำนวนจริงเนี่ยเป็นค่าอะไร